Hi Hi สวัสดีจ้า มื้อนี้ พามากิน หลนเต้าเจี้ยวนะจ้ะเต้าเจี้ยวหลนนี่เลยจ้ะ ข้นๆจ้ะ สามรสแล้วก็ผักอย่างหลายเลยจ้ะ แครอทต้มจ้ะ ข้าวโพดกระป๋องจ้ะอยู่ในกระป๋อง นะคะ กินของสดยากจ้ะหายากของสด บรอกโคลี หอม เครื่องหลายอย่างจ้ะหอมค่ะ ถ้ามีผักโอ้ก็สิมันกินผักก่อน มื้อใดมีผักก็มีจ้ะ มื้อใดบ่กินผักก็มีคือกันเนาะ มื้อมันกินผักก็กินจ้ะต้มผักกินเปล่าๆนี่ก็กินมื้อใดบ่กินผักก็มีคือกันจ้ะ ตกลงมากิน เต้าเจี้ยวหลนหรือมานั่งกินผัก <laughs> เวลานึกอยากก็นึกอยากนะจ้ะ อิ่มแล้วจ้า กินบ่ได้หลายจ้า เพราะว่าโอกินโกโก้ฮ้อนกับผงมะพร้าวสกัดเย็นไปเนาะจ้ะ กินก่อนอาหาร มันก็เลยกินบ่ได้หลาย นี่ก็ได้หลายแล้วจ้ะ กินข้าวได้ครึ่งจาน แต่กินผัก นึกอยากกินผักจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิกินอีกรอบนึงนั่นแหละ อีกจัก 3-4 ชั่วโมงนึงมาจัดอีก แซ่บจ้ะ เข้มข้นจ้ะ ไอ้นี่ ก็ขอบคุณหลายๆ นะจ้า ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า ไฮไฮ